ไปเรื่องไปไหมว่า ไปไหม โน่น
ไปเรื่องอะ
ไปเรื่องโน่นข้างเวทเกตอ่ะ เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยไป
เออไปเล่นไกลๆดีเหมือนกันคนแก่ๆไปกันไม่ไหว ไกลๆเขามา
ที่สิบสามเขาไปก็ได้เมื่อเขาบอกไงไกลๆไป
ขับรถไม่แข่ง
ด้านช้าง แต่แต่ว่าขอให้เขาไม่กี้ให้เราพี่เขาไป
อ๋ออยู่ใต้ทางนี้
บัตรลอย
ใต้เจดีย์
บัตรลอยนึงอยู่ข้างล่าง พันหนึ่งได้เครื่องตัว
โอ้ย โอ้ยงอ โอ้โห ไม้ต้นข้าวเนี่ย มายาวยาวเลยเนาะแมวนะแมวเนาะ แมวอะไรยาวจังเลยเอาหมา โอ้ยดูเลย ยาวมาเลยนะ
สบาย
เปียกน้ำสบายเลย มาเร็วจะไม่ได้มาเร็วจะไม่ได้นะ ไหนบรรยากาศเป็นไงวันนี้บรรยากาศเป็นไงวันนี้
ฮะ
บรรยากาศเป็นไงวันนี้
ไปครับเอา
บรรยากาศดีไหม
ไปครับ
อ่าตอนนี้บรรยากาศเป็นไงคนฟ้าตอนนี้
ใช่
อ่าดีนะดีนะอ่า
ดี
เอาดูบรรยากาศด้วยบรรยากาศตอนนี้ เฮ้ยคุยเก่งบรรยากาศคุยเก่งเขาเรียกอะไร
นี่อะไรกินข้าวอ่ะ
ว่าทีมงานอะไรนะป่ะ ลำวงหรือเปล่า
ไม่รู้
มาถ้ามากินกินแค่นี้เลยนะอ่ะตอนนี้คนเราทยอยมาเนาะ
เป็นเป็นแช
ใครแล้ววันนี้น่าจะเต็มหมดแล้วตอนนี้น่าจะเต็มหมดเนาะเออโอเคโอเคบรรยากาศวันนี้ได้ว่ายังฝนยังไม่ตกนะสบายสบาย
วันนี้นี่ขบวนก็มี
เออ มาเลี้ยงอะไรตอนนี้ โอ้โหบรรยากาศเนาะ ตอนนี้แฟนคลับกำลังมาบาร์แล้วตอนนี้ทยอยกันมา มากมายนะครับผม วันนี้สุดแน่ครับผม